คนตาบอดจินตนาการหน้าคู่สนทนาที่กำลังคุยด้วยอยู่ยังไง จริงๆแล้วคนตาบอดไม่ได้จินตนาการทุกอย่างค่ะ โดยเฉพาะ คู่สนทนาเนาะที่เรากำลังคุยด้วย สมมุติว่ามีคนแบบโทรศัพท์มาหาเนาะเราอาจจะแบบเป็นคนที่เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนอย่างเงี้ย เราก็คงไม่ได้จินตนาการหรอกเนาะว่า เอ้ย หน้าเขาเป็นหน้ายังไงเนาะ แต่ว่าเราอาจจะโฟกัสมากกว่าว่าสิ่งที่เขากำลังจะสื่อสารกับเราอะเขาต้องการอะไร เขาจะแบบมาหลอกเราหรือเปล่านะเนาะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนถามเราว่า อ้าว งั้นลองแบบ เออ ลองช่วยลองแบบเดาหน้าผมหน่อยได้ไหมครับ ว่าแบบผมหน้าตาเป็นยังไง เรารู้สึกว่าคำถามนี้มันเป็นคำถามที่ตอบยากเนาะ แม้กระทั่งแบบเขาเป็นคนถามมาเองอะ การที่ เราจะตอบ ในทางแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงแบบเป็นไปไม่ได้ นอกจากว่าเราสนิทกัน เราอาจจะเหมือน feel ล้อเล่นนะว่าหน้าแย่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในความเป็นจริงอะมันก็คงจะต้องเหมือนตอบแบบกลางๆใช่ไหมก็คงดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วด้วยเสียงอะมันไม่สามารถที่จะ detect ใบหน้าของคนอะออกมาได้แบบ exactly อยู่แล้วเนาะ มันอาจจะบอกได้แค่ว่าคนนี้แบบเป็นคนภาคอะไร ซึ่งฟังอาจจะฟังจากสำเนียง แต่ว่าด้วยน้ำเสียงหรือว่าด้วยเสียงของคนอะค่ะ เสียงใหญ่เสียงเล็กอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าคนตัวใหญ่จะต้องเสียงใหญ่ คนตัวเล็กจะต้องเสียงเล็กเสมอไปเนาะหรือว่าเสียงเองมันก็คงไม่ได้บอกแบบลักษณะของคิ้วปากอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้ว ยกเว้นจมูกบางทีอาจจะเดาได้จากแบบเสียงที่ขึ้นจมูกหรือว่าเสียงที่มันแบนลงไปอย่างเงี้ย
L spiration.